ในดินแดนที่แสงอาทิตย์ถูกกลืนหายไปใต้เงาปีกมหึมา ความหวาดกลัวแผ่ซ่านไปทั่วผืนแผ่นดิน ราวกับโลกทั้งใบกำลังกลั้นลมหายใจรอวันล่มสลาย ท่ามกลางคำพยากรณ์โบราณ อัศวินหนุ่มนามว่าลูคัสก้าวออกมาจากเงาแห่งความธรรมดา เขาได้รับมอบดาบสุริยัน อาวุธที่ส่องสว่างยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ และหนักอึ้งยิ่งกว่าชะตากรรมที่แบกไว้ เปลวไฟแห่งความหวังถูกจุดขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อเกียรติยศ แต่เพื่อช่วยชีวิตผู้ที่ถูกขังอยู่บนยอดหอคอยทมิฬ การเดินทางไม่เคยปราณี ป่าอาถรรพ์ตื่นขึ้นราวกับมีจิตใจของมันเอง เถาวัลย์หนามยักษ์พุ่งเข้าใส่ด้วยความเกรี้ยวกราด รัด กระชาก และพยายามกลืนกินทุกสิ่งที่ยังมีลมหายใจ แต่ทุกครั้งที่ดาบสุริยันฟาดฟัน วงล้อไฟก็ฉีกความมืดออกเป็นชิ้นๆ ร่างของลูคัสอ่อนล้า เหงื่อและลมหายใจหนักหน่วง ทว่าเท้าไม่เคยหยุดก้าว เพราะเขารู้ดีว่าการหยุดคือการยอมแพ้ให้กับความกลัว เมื่อเงาของหอคอยทอดยาวทับผืนแผ่นดิน ความตายก็ลุกขึ้นจากความเงียบงัน กองทัพโครงกระดูกในเกราะผุพังขวางทาง เสียงดาบปะทะดังสะท้อนก้องไปทั่วหุบเขา การต่อสู้ไม่ใช่เพียงการฟาดฟัน แต่คือการพิสูจน์ว่าหัวใจมนุษย์ยังแข็งแกร่งกว่าความตาย ลูคัสฝ่าฟันจนประตูหอคอยเปิดออก พร้อมควันสีม่วงที่เลื้อยคลานราวกับลมหายใจของปีศาจ แล้วท้องฟ้าก็ฉีกขาด เสียงคำรามกึกก้องราวสายฟ้าฟาด มังกรทมิฬน็อกซ์พุ่งลงมาจากเบื้องบน เปลวไฟสีม่วงแผดเผาทุกสิ่งที่ขวางหน้า ลูคัสต้องวิ่ง กระโดด หลบหนีความตายที่ไล่หลังมาเป็นลมหายใจ ความกลัวกัดกินหัวใจ แต่ดวงตายังจ้องตรงไปข้างหน้า เพราะหากถอย ความหวังจะมอดดับไปตลอดกาล เมื่อเขาบุกถึงยอดหอคอย ประตูสุดท้ายพังทลายลง เจ้าหญิงเอนล่ายืนอยู่ตรงนั้น ไม่ร้องไห้ ไม่หวาดกลัว สายตาของเธอสงบนิ่งแต่เต็มไปด้วยความโศกเศร้า มือที่สั่นน้อยๆ ยกขึ้นห้ามอัศวินไม่ให้โจมตีมังกรที่หมอบอยู่ข้างกาย โซ่ตรวนเวทมนต์สีดำพันธนาการครึ่งสองไว้ และในความเงียบนั้น ความจริงก็เริ่มกรีดร้อง หยุดก่อน มังกรไม่ใช่ปีศาจ มันคือองครักษ์ผู้ถูกสาปคำสาปจากจอมเวทมนต์บิดเบือนความภักดีให้กลายเป็นความคลุ้มคลั่ง หอคอยนี้ไม่ใช่รังของอสูร หากเป็นคุกที่ขังผู้บริสุทธิ์ไว้จากโลกภายนอก ลูคัสลดดาบลง หัวใจที่เคยแข็งกร้าวสั่นไหวเป็นครั้งแรก เขาเห็นน้ำตาที่ร่วงหล่นจากดวงตามังกร เป็นประกายไฟเล็กๆ แห่งความเจ็บปวดที่ถูกกดทับมานานเกินไป ทันใดนั้น เงาทมิฬก็แทรกซึมเข้ามา เสียงหัวเราะเย็นเยียบก้องไปทั่วฟ้า จอมเวทมนต์ปรากฏกาย พร้อมปีศาจเงานับร้อยที่หลั่งไหลออกมาราวคลื่นดำ ความตายกำลังจะกลืนทุกชีวิต แต่ครั้งนี้ลูคัสไม่ได้ยืนเพียงลำพัง อัศวินกับมังกรยืนหลังชนหลัง เป็นพันธมิตรที่โลกไม่เคยคาดคิด บินขึ้นไป เสียงตะโกนฝ่าพายุ ลูคัสกระโดดขึ้นหลังน็อกซ์ ดาบสุริยันเปล่งแสงจ้า พลังแห่งแสงไหลหลอมรวมกับเปลวมังกรกลายเป็นเปลวไฟสีทองที่ฉีกความมืดออกจากท้องฟ้า พลังแห่งความเชื่อใจปะทะกับเวทมนต์ดำอย่างรุนแรง จนโลกทั้งใบสั่นสะเทือน ในการโจมตีสุดท้าย ดาบสุริยันปักลงสู่ใจกลางเวทมนต์ดำ แสงสว่างระเบิดออก กลืนกินหอคอย โซ่ตรวนแตกสลาย คำสาปถูกลบล้าง จอมเวทมนต์ดำสลายเป็นเถ้าถ่าน ปลิวหายไปกับสายลม เมื่อทุกอย่างสงบลง ลูคัสไม่ได้กลับมาพร้อมหัวมังกร แต่กลับมาพร้อมมิตรภาพ ความเข้าใจ และหัวใจที่เติบโตขึ้น เขาเรียนรู้ว่าฮีโร่ที่แท้จริง ไม่ใช่ผู้ที่ฆ่าได้มากที่สุด แต่คือผู้ที่กล้าเปิดใจ มองลึกกว่ารูปลักษณ์ และเลือกจะปกป้องชีวิต แม้โลกทั้งใบจะบอกให้เขาฟาดฟันก็ตาม